สวัสดีค่ะพี่ๆ ทุกคน วันนี้มากินข้าวกับผัดข้าวค่ะ มาค่ะพี่ๆ ทุกคน มากินข้าวตวยน้องแพรจ้า น่ารับประทานมากๆ เลยค่ะพี่ๆ ทุกคน มาค่ะ พี่ๆ ทุกคนหิวไหม มากินข้าวค่ะ ผัดข้าว มีมะแตงกวาค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่ๆ ทุกคน ผัดข้าวใส่ไข่ ผัดข้าวใส่ไข่ด้วยค่ะ อร่อย แซ่บๆ จ้า ร้อน อร่อยมาก มะแตงกวาค่ะ พี่ๆ ทุกคน มากินข้าวกับน้องแพรค่ะ แซ่บ อร่อย
ออกไป
มาจ้า พี่ๆ ทุกคนมากินข้าว ข้าวใส่บนนี้ไว้ อร่อย อร่อยมาก พี่ๆ ทุกคนกินข้าวหรือยัง อร่อย แซ่บๆ จ้ะ อร่อย อร่อยค่ะ ขอไปกินต่อนะคะ บ๊ายบาย